โอเลโอเลโอเลโอโอโอเลโอเลโอเลโอโอโอเลโอเลโอเลโอโอ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอเลโอเลโอเลโอโอโอเลโอเลโอเลโอโอโอเลโอเลโอเลโอโอ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลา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  Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go here we go บุรีรัมย์ Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลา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  Let's go บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุกเข้าไปบุกเข้าไปคว้าชัยมาปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดบุกเข้าไปบุกเข้าไปแล้วร้องเฮปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดบุกเข้าไปบุกเข้าไปคว้าชัยมาปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดบุกเข้าไป
Um, well, there's there's many, but it, it's not about how many, it's about how good. You know, you can have a thousand boys and find one, or you can have ten boys come and find ten. So we look for the quality. For the fir- the first two things, the most important things are with the, the technique. They have good technical ability. And we want to see um, some tactical awareness, but we can coach this, but we want to see a little bit of tactical awareness. And lastly, they must be good boys. They have to live in the academy, they have to be coached, they must be disciplined boys. Yeah, um, each time we have a recruitment day, it depends on the ability. Sometimes five can pass, sometimes twenty can pass. It depends on the ability of the boys. So we look hard and we then test them further in the academy to make sure we have good players that can one day play Thai Premier League.
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Thank you สวัสดีครับ
ก็เยอะนะครับ ก็ก็ก็บางบางคนก็ใช้ได้
อืม
แต่ว่าเราเราดูทักษะ basic ก่อน
ครับ
ถ้าถ้า basic รู้สึกการรับบอลดีเอ่อเทคนิคดีเราก็มองไว้เพราะสกอตดาเลนเขาก็ชอบ
ครับ อ๋อ
ครับผม แล้วก็เอ่อส่วนหนึ่งเราอยากได้ เอ่อที่จะมาแบบก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่อะ
ครับ
คือเป็นคนบุรีรัมย์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะดูเป็นพิเศษ
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าถ้าถ้าได้ได้เข้ามาเราก็จะฝึกซ้อมแล้วก็ เอ่อปั้นให้เขาขึ้น
ครับ
<laughs> ขึ้นเด็ก ACADEMY ให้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 ไปไปไปทดแทนชุดใหญ่ให้ได้ครับ
ว้าว เงี้ย
เห็นเด็กที่เคยมาฝึกเอ่อตอนคลินิกยามาฮ่าเนี่ยมาคัดหลายคน
ครับ อ๋อ
แล้วฝีมือดีขึ้นใช้ได้พัฒนาขึ้นครับ
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็มาคัดที่นี่ของเราก็รู้สึกว่าเขาเขา เขามีฝีมือขึ้นแต่เรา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 ก็จะคัด ที่ดีที่สุด
ครับ
ขึ้นเพื่อขึ้นจะจะได้ไปเล่นใน ACADEMY
ครับ
ครับผม
ครับ วันนี้น้องๆที่มาคัดเข้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ACADEMY เยอะไหมครับโค้ชแขก
เยอะครับวันนี้ก็จากปีที่แล้ววันนี้ห้าร้อยเกือบห้าร้อยคนครับสี่ร้อยเก้าสิบห้าเกือบห้าร้อย
โอ้โห โอ้โห วันนี้
อย่างในปีที่แล้วรุ่นสิบหกนี่ ประมาณสองร้อยห้าสิบคน
วันนี้เพิ่มขึ้นครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ครับ น้องๆส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดเยอะไหมครับ
เยอะครับต่างจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่บุรีรัมย์ด้วยแล้วก็ในละแวก
ครับ ครับ
เขตภาคอีสาน
ครับ
ครับก็ สาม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 อย่างด้วยกันทางทางทางท่านผอ.สกอตนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ก็ได้ได้บอกเกี่ยวกับเกี่ยวกับรายละเอียดไว้สามอย่างก็คือเรื่องของเทคนิค
ครับ
ความสามารถเฉพาะตัวนะครับอันที่สองก็เรื่องของเทคนิค
อืม อือฮึ
เทคนิคแล้วก็เรื่องของ ของความขยันเขาความมุ่งมั่นของเขาในเกม
ครับ
เขาโชว์ให้เห็นในเกมไหมอะไรเงี้ยการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมการเล่นเป็นทีมเขาเขามีตรงนี้ไหมเงี้ยตรงสามอย่างนี้คือเขาทางทาง
อือฮึ ครับ
ทางสกอตเนี่ยคือเขาเขาเขาบอกว่าให้ดูสามอย่างนี้เป็นหลัก
สามอย่างนี้เป็นหลักเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม ครับผม ก็หนักใจคือว่าคือว่าเมื่อจำนวนเยอะเนี่ยโอกาสที่เด็กจะโชว์เนี่ย
อืม
มันก็เวลาแล้วก็เรื่องของเวลามันจำกัด
ครับ
เพราะนั้นเราก็ฝากกับเด็กๆบอกว่า เวลามันมีน้อยคุณมีโอกาสตรงนี้คุณพยายามทำให้เต็มที่
ครับ
ครับผมโชว์ให้โค้ชต่างๆเห็น มันพูดเป็นจำนวนไม่ได้ครับเราดูที่ผู้เล่นที่ดีที่สุดและมองที่ว่าจะไปถึงเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ไหม
ครับ อ๋อ โอ้โห คือมองไกลอย่างนั้นเลยทีเดียว
เนี่ยครับ ครับครับคือเราต้องมองตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับนะครับ
ครับ ก็ฝากเด็กๆก่อนนะครับก็คนไหนที่ติดก็ถือว่าโชคดีนะครับแล้วก็ทางสโมสรบุรีรัมย์ก็ยินดีต้อนรับนะครับส่วนคนไหนที่ไม่ผ่านนะครับก็อย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจนะครับยังมี ยังมียังมีทุกๆปีเรายังมีคัดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณยามาฮ่านะครับที่ที่เป็นสปอนเซอร์ใน ในการสนับสนุน เอ่อเป็นสปอนเซอร์ของของบุรีรัมย์ อะคาเดมี่ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
ก็ส่วนประชาสัมพันธ์ก็คืออยากจะประชาสัมพันธ์ รุ่นการคัดเลือกนะครับ รุ่นสิบ ที่คัดไปทั้งหมดรุ่นสิบสองถึงสิบแปดปีนะครับก็รายงานตัววันที่หกพฤษภาคมนะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
ครับ
นะครับทั้งหมดที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ
ครับ
แล้วแต่ในส่วนหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อทางผู้ปกครองไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่คนไหนที่ไม่ทราบก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณโค้ชแขกมากครับครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ครับ
Let's go บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด บุกเข้าไปบุกเข้าไปคว้าชัยมาปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดบุกเข้าไปบุกเข้าไปแล้วร้องเฮ ปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดบุกเข้าไปบุกเข้าไปคว้าชัยมาปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ดบุกเข้าไปบุกเข้าไปแล้วร้องเฮ ปราสาทสายฟ้าปราสาทสายฟ้ายูไนเต็ด Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, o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 h yeah. We are Buriram, we are Buriram.